ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好
How often do you exercise? อาจารย์เฉินไปออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนคะ
几乎没有แทบจะไม่มีเลยนะครับไม่มีเวลางานเยอะมากครับ
นี่ค่ะพุงเริ่มออกแล้วค่ะ You need to work out อาจารย์เฉินต้องไปออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วค่ะ
ไม่มี
อยากเขมวค่ะ
锻炼ออกกำลังกาย
Work out ออกกำลังกาย
我要去锻炼身体ผมอยากไปออกกำลังกาย我要去锻炼身体
I'm going to exercise ฉันจะไปออกกำลังกาย I'm going to exercise.
热身ต้องวอร์มร่างกายก่อนนะครับ
ว่าวอร์มมาเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อด้วยนี่เลยค่ะ
Treadmill ค่ะวิ่งสายพานเสร็จแล้วก็ไปนู่นเลยค่ะดัมเบลนะคะต้องไปยกสร้างกล้ามเนื้อเลยค่ะแล้วก็ไปที่ climber เลยค่ะอาจารย์เฉินคะแล้วก็
ฮะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ得了病别灰心坚持锻炼准能好เมื่อเจ็บป่วยอย่าท้อใจหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอจะดีขึ้นแน่นอน
ต้องท่องไว้ค่ะ ยุบหนอ พุงยุบหนอค่ะ
อ้าวเอาไปอีกละยุหนอยุหนอยุหนอยุ
สนับสนุนโดย
นี่ทำอะไรคะ
หนอยุหนอ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ยุหนอไง